คุณผู้ชมครับมันมีอุปกรณ์มายากลชิ้นหนึ่งที่คุณจะต้องมีเล่นง่ายราคาไม่แพงมันคือปากกาแทงแบงค์ยอดฮิตมากนะครับตัวนี้ผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ตรงนี้ตรงนี้บางคนบอกโอ้ยอันนี้ตอนเด็กๆผมเคยเล่นมันเล่นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่สำคัญว่าคุณรู้ว่ามันเล่นได้ยังไงมันสำคัญว่าคุณเล่นได้สวยหรือเปล่าต่างหากและถ้าเล่นได้สวยต้องเล่นได้แบบผมนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะก่อนอื่นยืมแบงค์เพื่อนมานะครับต้องเป็นแบงค์เพื่อนนะอย่าใช้แบงค์ตัวเองเล่นนะครับ ยิ่งเป็นแบงค์ที่มีมูลค่าสูงยิ่งดีนะแบงค์พันนะครับแล้วพับครึ่งแบบนี้นะครับเอาปากกาเสียบเข้าไประหว่างกึ่งกลางนะครับของแบงค์ที่พับครึ่งแล้วก็แทงให้ทะลุนะครับจึ๊ก อุ้ย แบงค์พันมึงเป็นรูเลยอ่ะ เฮ้ยโทษทีเดี๋ยวกูชดใช้ด้วยแบงค์20แล้วกันนะครับบอกเพื่อนอย่างนี้เพื่อนตกใจนะครับแล้วก็ดึงออกเฮ้ย แบงค์พันมึงไม่มีรูเสียหายเลยแล้วก็คืนแบงค์เพื่อนไปนะครับปล่อยเพื่อนงงนะอุปกรณ์ตรวจสอบได้ปากกาตรวจสอบได้นะอันนี้ปากกาจริงนะบอกเพื่อนนะครับนี่เขียนให้ดูได้เห็นไหม มีหมึกนะครับ ตัวนี้ห้ามพลาดเลยเพราะว่ามันเล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับควรมีติดตัวเอาไว้สั่งซื้อไปแล้วก็เอาไปเล่นกันให้สนุกเลยครับ